สวัสดีค่ะครูดานิ dani soap expert นะคะ วันนี้นะคะครูดานิได้สอนคุณนกนะคะ มาเรียนทำสบู่สูตรสร้างอาชีพนะคะ กับครูดานินะคะ ก็สอนการทำสบู่กลีเซอรีน สอนทำเบส สอนทำสบู่น้ำมัน และสอนทำสารสกัดนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะครูดานิอยากจะทราบว่าคุณนก หลังจากที่มาเรียนกับครูดานิแล้วได้อะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
และจะต่อยอดไปแบบไหน
ที่ตัดสินใจมาเรียนกับครูดานีก็คือต้องการแบบว่าได้ต่อยอดทางธุรกิจพวกอาชีพพวกทำสบู่แล้วก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะยึดตัวเนี้ยเป็นอาชีพหลักเพราะว่าเห็นครูทำแล้วแบบ ครูประสบความสำเร็จในด้านนี้ค่ะก็อยากทำเหมือนครู
แล้ววันนี้เรียนไปแล้วคิดว่าได้ไปเยอะไหมคะ
ได้เยอะมากเลยค่ะทั้งเทคนิคต่างๆแล้วก็การเติมสารสกัดพวกอะไรต่างๆที่แบบว่ามันสามารถแบบว่าไปแก้ปัญหาผู้คนได้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้เทคนิคพิเศษไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ในการทำสูตรทำขายนะคะ สูตรที่ครูดานิทำขายนั่นแหละครูดานิให้เทคนิคกับคุณนกไปเลยนะคะ
ค่ะ
ไปสร้างอาชีพให้รวยๆกันไปเลยนะคะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณคุณนกนะคะ ที่ไว้ใจครูดานินะคะ ในการมาเรียนสอนทำสบู่นะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสายอาชีพนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครูดานีด้วยค่ะที่ ส่งวิชาแบบพิเศษมากเลยค่ะที่จะนำไปต่อยอดให้ประสบความสำเร็จดังที่
ตั้งใจ
ตั้งใจแล้วก็เหมือนกับที่ครูเป็นนะคะ
ก็ขอบคุณมากนะคะ ก็ใครนะคะสนใจนะคะ อยากจะเรียนทำสบู่นะคะ อยากจะทำสบู่แบบมืออาชีพ หรืออยากจะมีอาชีพ หรืออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนที่ครูดานิเปลี่ยนมาแล้วนะคะ ก็ครูดานิเปิดสอนแบบส่วนตัวนะคะ1 ต่อ 1 แบบนี้กับสอนแบบออนไลน์นะคะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ LINE dani 5642ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย